วันนี้พา เอฟ ซี มาชม Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ Carburetor ครับ สภาพก็สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว มาชมกันนะครับ เราก็ได้ทำการถอดชุดแฟริ่งท้ายออกนะครับ ชุดสีก็เดิม รถคันนี้นะครับ ติดพ่วงมานะครับ สังเกตได้ตรงเหล็กตรงนี้ รถติดพ่วงมา สภาพโดยรวมก็ดูแห้งๆ เดิมๆ นะ ท่อก็ยังเป็นท่อเดิมอยู่ เอกลักษณ์ของเวฟร้อยสิบคาบูท่อ รหัสก็จะเป็น เอ็น เอฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ นี่ เอฟ ซี สังเกตตรงนี้นะครับ หนู หนูแทะฮะ รอยหนูแทะฮะ ต้องระวังนะ อันนี้ก็คือเป็นรถเดิมเก่า อายุอานามก็ ยี่สิบ ปี ผมว่าได้นะ รุ่นนี้ มันเป็นเวฟร้อย มันเป็นเวฟร้อยสิบ ที่ได้รับความนิยมมาก และเครื่องยนต์เอกลักษณ์ก็คือเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนทานดีนะครับ ซึ่งเวฟร้อยสิบนะครับ มันจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนเวฟร้อยนะครับ มันไม่เหมือนนะ นะครับ เช่นระยะช่วงชักช่วงอะไรมันก็ไม่ไม่เหมือน ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือน ตอนนี้น็อตไม่ออก เอาเดี๋ยวให้ช่างทำต่อ ชุดสีแหกแตกไปแล้ว มันเก่า เวฟตัวนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี สามารถหาสภาพดีๆ เครื่องแน่นๆ ขี่ได้นะ แนะนำให้ซื้อเก็บแล้วขี่เลย เพราะว่าเป็นเวฟที่เครื่องยนต์โคตรทน โคตรทนครับ
ตัดทิ้งเด้อ
ปัญหาคือรถจอดนานครับ น็อตไม่แบบไม่ไม่เคยหมุนออกสักที มันทำมันมันเลยฝืดมากนะเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปครับว่า เราจะทำอะไรต่อไปนะ เดี๋ยวให้ช่างรื้อต่อสำหรับเวฟร้อยสิบคาร์บูเรเตอร์นะครับ
แข้งมันแตกเลยเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ รถแข้งแตกครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรบ้าง มันจะคุ้มทำการทำหรือเปล่า มาชมกัน นี่ครับ ฝั่งตัวเลขโดนกินไปนะ อืม แข้งฝั่งนี้แตกนะ น่าจะได้ยกเครื่องลงแล้วทำใหม่ ก็คือเอาแข้งมาซ่อมก่อน แล้วก็ประกอบ รอชมกันครับ เวฟร้อยสิบคาบูครับ